สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมขอแนะนำอนิเมะแนว Idol ครับผมกับ Zombie Land Saga เรื่องย่อครับซากุระสาวน้อยที่กำลังจะไปออดิชั่นเพื่อไปเป็น Idol แต่ว่าฝันของเธอเนี่ยก็จบลงไปแบบไวๆเลยครับผมเพราะว่าโดนรถชนซะก่อนสิบปีผ่านไปครับเธอกลับมาอีกครั้งเอ่อมาในแบบ Zombie นะครับแล้วเธอก็จำอะไรไม่ได้เลยเธอได้เจอกับคนที่ดึงเธอกลับมาจากความตายเขาได้ชุบสาวๆคนอื่นๆมาด้วยนะครับอีกหกคนและก็บอกถึงแผนกู้เมืองด้วย Zombie Idol ตำนานเมืองทั้งเจ็ดคนนี้เลยครับ แผน Idol Zombie จะช่วยเมืองนี้ได้ยังไง สาวๆแต่ละคนจะมีอดีตอะไรแอบแฝงอยู่บ้าง ไปดูกันเองเลยดีกว่าครับผม เรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะ original นะครับมีอยู่ สอง ภาคด้วยกัน ภาคละ สิบสอง ตอนนะครับ รวมเป็น ยี่สิบสี่ ตอน ต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดี ข้อแรกครับ เรื่องนี้นะครับออกแบบสาวๆแต่ละคนออกมาได้อย่างลงตัว แต่ละคนเนี่ยมีบุคลิก นิสัยภาพจำนะครับที่ชัดเจนหลากหลายมีสีสันอีกทั้งนะครับยังมีพัฒนาการของตัวละครที่ชัดเจนอีกด้วยในส่วนของนักพากย์ที่เลือกมาเนี่ยก็มี character เสียงที่เฉพาะตัวไปในแต่ละคนทำให้ในตอนที่ฟังเพลงเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าท่อนไหนเนี่ยใครร้องข้อต่อมาครับพอสาวๆแต่ละคนเนี่ยมาจากคนละยุคกันเลยนะครับทำให้ story ของแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวเป็นของตัวเองนะครับแสดงให้เห็นถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับมีครบทุกอารมณ์เลยดีมากข้อต่อมาครับเรื่องนี้นะครับเพลงโคตรเยอะเลยครับก็ใช่นะครับที่ว่าบางเพลงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวของคุณแต่ว่าพวกเพลงแนว Idol เนี่ยอย่าลืมไปดูเนื้อเพลงกันด้วยนะครับผมถึงจะอินกับเพลงเนาะเดี๋ยวผมใส่เพลงไว้ให้ท้ายวิดีโอนะครับต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดีข้อแรกครับผมเรื่องนี้เนี่ยผมดูอนิเมะจบไปสองภาคเนี่ยก็คืองงหลายอย่างเลยครับถ้าคุณไม่อยากโดน spoil แม้แต่นิดนะครับผมหลับตาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ข้อสงสัยนะครับที่ไม่ได้รับการตอบไปที่หน้าจอนะฮะผมยังคงรอภาคต่อที่เฉลยทุกอย่างอยู่นะข้อต่อมาครับด้วยความที่เรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยครับกระจายไปคนละทิศคนละทางกันเลยเนี่ยบางเรื่องราวนะครับอยู่ๆก็คือกระโดดไปเล่าเลยครับไม่มีการเกริ่นนำอะไรทั้งนั้นรู้สึก flow ในการเล่ามันสะดุดสะดุดนิดนึงนะครับผมสรุปนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบในเสียงเพลงดูไปเลยครับเรื่องนี้เพลงเยอะถึงใจเนื้อเรื่องก็เพลินด้วยแนวคิดที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าดูจบสองภาคแล้วอารมณ์ค้างนะครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมี movie มาใหม่อีกตัวหนึ่งในเดือนสิบนะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็นเรื่องราวของสาวคนสุดท้ายนะครับจากภาพโปสเตอร์นะถ้าเกิดว่ามันเข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ยผมไปดูแน่นะครับเดี๋ยวผมมาบอกให้นะครับว่ามันใช่หรือเปล่าอ่ะโอเคครับเดี๋ยวฟังเพลงปิดท้ายวิดีโอไปยาวๆเลยนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องลากันตรงนี้นะครับผมบายครับ
雲に光る三罰の正気。覚悟をたとえ勝ち目のない戦いでも夢も覚悟も変わらない。私と似たお前とつるんでたドライブイン。開けてく空のくだれない本気でぶつかっていた身を分け合って世界に歌声を絶望したって Life goes on 常識なんてないのぶち少し八方美人ブルーすぐに立ってる噂哀れだらくするならその手で奪って。
一緒にいられた日々の中で私は心から笑ったり泣いたり笑ったり。
僕は行くだろう、晴れじゃなくてもどうせ同じさ。